สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำแกงเปรอะหน่อไม้นะคะ นี่โขลกพริกแกงใส่ไปแล้วนะคะพริกแกงเขาเรียกว่า แกงเปรอะไทยลาวผสม นี่เครื่องเคียงของเราเดี๋ยวก็ใส่เห็ดใส่บวบลงไปนะ แล้วก็ชะอมกับใบชะพู เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ในหม้อนะคะ เดี๋ยว แล้วเราก็โขลกปลาทูใส่ไปด้วยเพื่อเพิ่มรสชาติหอมอร่อย เดือดแล้วเราก็จะปรุงรสนะคะ ใส่น้ำปลาร้าแซ่บนัวลงไปด้วย แล้วเราก็ใส่ผักลงไปเลยนะคะ เทไปเลย
เนี่ย
เดี๋ยวที่ให้นี้สุกก่อนนะ
ดอกแคยังใช่ไหม
ก็เด็ดมา เดี๋ยวก่อนใส่ความชะอม ตอนนี้กำลังเดือดนะคะ จับใส่ลงไปเสร็จแล้วนะคะ แกงเปรอะหน่อไม้ไทยลาวผสม ใส่ชะอมผักชะพู มีดอกแคผสมไปด้วย แล้วก็บวบแล้วก็เห็ด สุดยอดรสเด็ด จากครัว Sunan Channel นะคะ อาหารบ้านๆทำกินแบบง่ายๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ อย่าลืมเข้ามารับชมแล้วฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ YouTube ช่อง Sunan Channel คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ